อายุมากที่สุด102 ปี แต่ละท่านล้วนแล้วได้จากไปในปี 2566 พระมหากรุณาธิคุณนั้นถือว่าเป็นสำคัญ ร่างของแต่ละท่านเป็นผู้เสียสละครั้งยิ่งใหญ่จึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นกรณีพิเศษ คำว่ากรณีพิเศษถือว่าเป็น VIP ไม่ใช่หนึ่งในร้อยมันหนึ่งในหลายล้าน คนที่จะกล้าเสียสละชีวิตเพื่ออุทิศให้เป็น วิชาการ วันนี้เป็นบุญของบรรดาอาจารย์ใหญ่และก็ญาติญาติท่านเจ้าคุณหลวงพ่อเจ้าวาด ในฐานะเจ้าจังหวัดท่านก็ยินดี ตรงนี้คือศาลาเก้าเมื่อเข้ามาแล้วมีอาหารให้เราได้รับประทาน หลายท่านก็อยากจะมาดูรูปภาพแต่ละท่านแต่ละคน เพราะนั้นในส่วนนี้จะมีหนังสือน่าจะมอบให้ในวันพรุ่งนี้เป็นหนังสืออนุสรณ์ ผู้อุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาประจำปี 2568 ก็จะ มีทั้งหมายรับสั่ง หมายรับสั่งก็คือผู้สั่งก็คือพระเจ้าแผ่นดิน ผู้รับสั่งก็คือเลขาธิการพระราชวัง วันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกา จะเป็นเวลาที่รับพระราชทาน เพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ ด้วยท่านทั้งหลายเหล่านี้แต่ละท่านนั้นมีชีวิตที่ควรแก่การ ยกย่อง ถือว่าเป็นปูชนียะสำหรับนักศึกษาแพทย์ เป็นวิชาที่สำคัญดังที่คณะผู้บริหารได้ปรารภ ว่าผู้ที่ถ้าไม่มีการบริจาคร่าง โดยเพราะวิชา อันสำคัญมาก บังเอิญกับผมนั้นได้เรียนจบในเรื่องวิสุทธิมรรคหนึ่งก็เป็นหลักสูตรที่เกี่ยวกับชีวิตของมนุษย์ ซึ่ง แม้แต่ในพระพุทธพจน์ได้กล่าวไว้ว่าร่างกายของเรานี้กระดูก300ท่อน กระดูก300ท่อนประกอบกันเป็นดินน้ำลมไฟและเพราะเฉพาะ อาการ32นี้ตั้งแต่เกสาโลมานะขาทันตา ในส่วนที่เป็นธาตุดินเนี่ยมีอยู่20ธาตุดินนี้ถ้าจะอุปมาก็เหมือนพ่อเนี่ยเหมือนบิดาของเราแล้วก็ธาตุน้ำมีอยู่12นี่คืออาการ32 พระพุทธเจ้าตรัสว่านี้คือกายนครซึ่งมีจิตตราชผู้ครองหัวใจร่างเราเนี่ยยาวานาคืบ พุทธเจ้าได้แสดงบทนี้แก่รูปนันทา รูปนันทาเป็นน้องของพระนันทะเธอนั้นนิยมความงาม เธอคิดว่าในชีวิตตั้งแต่เกิดตั้งแต่เป็นวัยรุ่นวัยสาวเนี่ยไม่มีใครสวยกว่าเธอแล้ว พระพุทธเจ้าก็ปรารถนาที่จะให้เห็นหลักของความจริง มีอยู่วันหนึ่งเมื่อเธอเข้าสู่ในข่ายคือพยานสมควรแก่จะได้สดับพระธรรมเทศนา พระพุทธเจ้าก็ได้ยกเอาเข้าทำนองที่ว่า หาคนที่สวยกว่านางนะ แล้วใครที่จะสวยกว่าเราที่อยู่ในโลกมนุษย์ก็ต้องเป็นเทพธิดา ต้องเป็นนางฟ้า เริ่มตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงวัยสาววัยรุ่น วัยรุ่นวัยสาววัยแต่งงานวัยมีวัยตั้งครรภ์ จนวัยเข้าเลยเบญจเพสไล่มาโดยลำดับจนถึงปฐมวัยผ่านไปมัชฌิมวัยกำลังจะเข้ามา จนถึงปัจฉิมวัย เริ่มจะเข้าใจในชีวิตว่า ในส่วนร่างของเรานี้ไม่มีอะไรที่ สามารถที่จะเยียวยา ต้องอาศัยคุณหมอพยาบาลที่จะช่วยประคับประคองจึงเรียกว่าโรงพยาบาล คำว่าพยาบาลแปลว่าผู้ที่จะรักษาร่างของเราไม่ให้เสื่อม มาจากคำว่าวยะปาโล วยะก็คือความเสื่อมไป เพราะนั้นมันเสื่อมไปนี้เราก็ต้องรักษาไว้ ไม่ใช่รักษาให้เสื่อมนะรักษาไม่ให้เสื่อม เพราะอาหารทุกอย่างที่เรารับประทานไปเนี่ยมีทั้งคุณและโทษ เพราะนั้นนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญอาหารคือคำข้าวอาหารคือสิ่งที่เรานำเข้า ถ้านำออกไม่เรียกว่าอาหารนะ เมื่อมีอาหารกายก็ต้องมีอาหารใจ เพราะนั้น ในส่วนนี้จึงมีความสำคัญยิ่งใหญ่ว่า เป็นนั้นเกียรติยศที่ปรากฏบรรดาผู้ที่เป็นญาติว่าเราเกิดมาเนี่ยไม่เสียชาติเกิด กับผมเองนั้นก็ชื่นชม นี้ในตอนท้ายเขาบอกว่าถ้าหากคิดจะบริจาคร่างเนี่ย คนที่มีอายุ20นี่บรรลุนิติภาวะสามารถที่จะบริจาคได้เองแต่ถ้าต้องมีพยานอย่างน้อยสองคน เพราะนั้นเพื่อจะคอยแจ้งว่าเพราะร่างกายนั้นจะต้องมอบให้กับโรงพยาบาลเพื่อนำสู่หน่วยที่เราได้บริจาค เพราะนั้นเราเห็นรูปภาพแต่ละคนแต่ละท่านอาจจะมาต่างท้องที่ทั้งหลาย แม้แต่พระองค์เองนั้นก็สอนเราไม่ให้ประมาท พระพุทธองค์นั้นได้ตรัสเป็นคำว่าอมยาอวสังมยามพิตพังเราจะต้องตาย คำว่าเราไม่ใช่ข้าพเจ้าไม่ใช่นักศึกษาแพทย์ไม่ใช่บุรุษสตรี ทุกคนที่อยู่ในว่าสัพเพสังขารา สิ่งที่ปรุงแต่งเรียกว่าสังขารถ้าอย่างเดียวไม่เรียกว่าสังขารนะ คำว่าสังขารเนี่ยสัพเพสังขาราที่พุทธเจ้าระบุไว้ก็คือการรวมกันของดินน้ำลมไฟ พระองค์จึงตรัสว่าสัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เอ๊ะทำไมมันจะไม่เที่ยง เหตุที่มันไม่เที่ยงเพราะเราไม่สามารถที่จะ control ได้ว่าให้มันสวยอย่างนี้ให้มันดีอย่างนั้นให้รูปหล่อหน้าตาดีให้สุขภาพพลานามัยเข้มแข็ง ก็ไม่สามารถที่จะให้เป็นไปเช่นนั้นได้ สัพเพสังขาราทุกขา คำว่าทุกข์คือสิ่งที่เราพอทนได้ทนไหว ในโลกเรานั้นไม่มีความสุขมีแต่ทุกข์ ก็หมายความว่าเราทนได้แต่เราจะสามารถทำให้ทุกข์เบาบางเช่นอากาศร้อนเราก็มีพัดลมหรือติดแอร์ แต่ไม่สามารถจะแก้ได้อย่างถาวรมันได้แค่ชั่วคราวส่วนธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา พุทธองค์จึงตรัสว่าสัพเพธัมมานัตตา ธรรมะคือสิ่งที่ปรุงแต่ง สิ่งที่ปรุงแต่งมีทั้งวิญญาณและไม่มีวิญญาณ เป็นนั้นนี้เป็นธรรมะที่สำคัญที่พระองค์ได้แสดงจึงให้เราระลึกถึงความตาย ให้เป็นปัจจุบันขณะ เป็นนั้นเรามางานศพมาเคารพท่านผู้วายชนจึงได้ชื่อว่าอาจารย์ใหญ่ ฝ่ายพระสงฆ์จะเรียกอาจารย์ใหญ่นี่ คือหมายถึงคนที่เป็นพระที่เป็นครู แต่ท่านยังไม่ได้มรณภาพเราเรียกอาจารย์ใหญ่ แต่ผู้ที่ทุกคนที่ได้บริจาคร่างนี่เรียกอาจารย์ใหญ่โดยเป็นตำแหน่งพิเศษ โดยเป็นตำแหน่งพิเศษที่ไม่มีจำนวนจำกัด เพราะท่านนั้นนักศึกษาอาจจะ5 คนอาจจะ6 คนเนี่ยต้องมีร่างอาจารย์ใหญ่1ร่าง แต่ไม่แน่ใจว่านักศึกษานี่ถ้าไปเรียนคนเดียวนี้จะตื่นตระหนกตกใจหรือเปล่า หรืออาจจะมีความสะดุ้งกลัวหรือมีความหวาดระแวงว่า ตอนที่เขายังมีชีวิตก็ยังดูดีพอตายไปเป็นผีแล้วนี่จะน่ากลัวหรือเปล่า เราก็มีความสะดุ้งกลัวอย่างนี้ เพราะเราไม่ชินชาหรือไม่ชินกับการจากไปของมนุษย์นะ เป็นนั้นนี้จึงจะต้องจัดเป็นกลุ่ม นักศึกษาต้องเป็นกลุ่มร่วมกันคิดวิเคราะห์แยกแยะ อย่างมีเหตุมีผลเพื่อจะได้วิจัยวิเคราะห์ ว่าร่างของมนุษย์ตรงนั้นเป็นอย่างนี้ เราจะได้ทดลองเหมือนวัคซีนเนี่ยจะต้องทดลองเนี่ยวัคซีนที่แก้ ที่จะป้องกันโรคทั้งหลายมันก็ต้องผ่านกระบวนการ ในการที่จะต้องมี ต้องใช้หนูทดลองแล้วก็มาที่วานอนเนี่ย เพราะนั้นวัคซีนทุกอย่างจะมาขีดที่แขนเรามันต้องผ่านหนูด้วย ผ่านหนูแล้วก็มาที่ลิง สัตว์สองประเภทนี้น่าจะมีอะไรที่สอดคล้องที่ทดลองแล้วได้ผล ไม่ใช่เอามาที่มนุษย์เลยนะ เพราะพวกเราเป็นสัตว์ที่ประเสริฐเป็นผู้มีปัญญาย่อมรู้แจ้งย่อมเข้าใจในชีวิต เพราะนั้นนี่ต้องขอบพระคุณคุณหมอเนี่ยภาษาบาลีคุณหมอก็ใช้คำว่าเวชโช เวชโชตรงภาษาบาลีมาจากรากศัพท์ว่าวิชาแปลว่าผู้มีความรู้ เพราะนั้นนี่เขาวิเคราะห์ไว้เป็นเสร็จเลยคำว่าโรคแปลว่าสิ่งที่เสียดแทงเป็นภาษาบาลีเลย วิเคราะห์ว่ารุจติติโรโคอะไรที่มันเสียดแทงในร่างกายเราเนี่ยเขาเรียกว่าโรค เนี่ยถ้ามันไม่เสียดแทง มันไม่ทำให้ร่างกายเรามีปฏิกิริยาก็ไม่เรียกว่าโรคแล้ว เพราะนั้นพุทธเจ้าจึงตรัสว่าความไม่มีโรคถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ แต่เราไม่อยากจะได้ลาภอันประเสริฐเท่าไหร่นะอยากได้แต่รางวัลที่หนึ่งเนี่ย ใครลืมสตางค์ไว้12 ล้านใส่ลังไว้แล้วลืมเลยนะข่าวออกทีวี ฝนตก แล้วก็บอกยกลังไปไว้ทิ้งขยะแล้วอยู่ๆมีคนไปเห็น ในลังนั้นมีเงินอยู่12 ล้าน เพราะนั้นท่านทั้งหลายอย่ารังเกียจขยะ หลายคนเอาเตียงเก่าๆไปบริจาควัดท่านเจ้าคุณพยอม ปรากฏว่ามีเงินอยู่ใต้เตียงหลายล้านเลย แสดงว่าพวกเรานี้เก็บตังไว้โดยไม่ ได้คิด หลวงพ่อฤาษีลิงดำสั่งลูกศิษย์ว่าไอ้เงินทองเนี่ยอย่าให้อยู่เกินข้ามปี ต้องรีบใช้ อย่าเก็บไว้เกินข้ามปีเดี๋ยวมันจะมีปัญหา อันนี้สำหรับพระสงฆ์นะ สุภาพสตรีเวลามาวัดอย่าให้เกินข้ามวัน อย่าให้อยู่วัดเกินข้ามวันตรงนี้ต้องกลับไปบ้านแล้ว เพราะนั้นนี้ท่านสอนไม่ให้พระสงฆ์นั้นได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ให้โปรดระวังด้วยนะ เพราะนั้นเพื่อจะไม่ได้เป็นภัยต่อพระภิกษุสงฆ์ท่านในพิจารณาว่าสังขารทั้งหลายเนี่ย ให้พิจารณาครับวันนี้เราก็มาร่วมในการพิจารณา นะทำให้เราเข้าใจชีวิตจิตวิญญาณและลึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสารบรรเทามืดโมหันอันธการทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ วัดบางพลีใหญ่ในเป็นพระอารามหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นพระอารามที่พระเจ้าแผ่นดินทรงยกย่องมีพระบรมราชโองการ แล้วก็เป็นพระอารามที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วก็ในหลวงรัชกาลปัจจุบันขณะที่ยังทรงมีพระชนมายุ 9 ขวบทูลกระหม่อมหญิงอุบลราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนา นะครับพระองค์ท่านเสด็จ เมื่อปี 2504 เสด็จมาไหว้หลวงพ่อโตในพระอุโบสถมาโดยทางเรือนะ เรือมีชื่อว่าเรือหลวงอัยราพจน์ เสด็จมาทางคลองสำโรงตรงมาตรงนี้ เมื่อ 64 ปีที่ผ่านมา แสดงว่าคณะนักศึกษาแพทย์ก็ดีคณะผู้บริหารนี่ตามรอย ในหลวงและท่านทั้งหลายอาจจะไม่ทราบว่าสมุทรปราการเนี่ย เมื่อปี 2436 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ฝรั่งเศสได้เคลื่อนเรือใหญ่เข้ามาในน่านน้ำล่าอาณาบริเวณนี้ ในหลวงรัชกาลที่ 5 ทหารเรือก็สู้แล้ว เขายึดแถวนี้ก็จะเอาไปหมดแล้วอังกฤษก็ได้พม่าฝรั่งเศสได้กัมพูชาลาว ในหลวงรัชกาลที่ 5 พระองค์ก็ทรงตรึกตรองว่าจะทำยังไง ปี 2427 พระองค์ก็สร้างป้อมพระจุลจอมเกล้า สมุทรปราการมีป้อมทั้งหมดอยู่ 25 ป้อม ป้อมก็คือปราการสมัยนั้นทหารไทยเก่งในเรื่องรบทางบกแต่เราไม่เชี่ยวชาญทางยุทธนาวี เราสู้ยวนไม่ได้ รบทางเรือเราสู้ยวนไม่ได้ เรามีทหารราบทหารราบม้าปืนทหารปืนใหญ่ผมก็เป็นทหารมาแต่ไม่ใช่ทหารรบนะเป็นทหารวิชาการเป็นศาสนาจารย์เนี่ย มีหน้าที่ทำยังไงให้ทหารออกรบ สอนให้ทหารรักชาติศาสน์กษัตริย์ อาจารย์ไปรบไหมจะรบได้ไงเขาไม่ให้เราใช้อาวุธ ผมก็ไปนะนั่งรถจี๊ปไปบอกอาจารย์ไม่กลัวตายกันนะไปอรัญญประเทศเนี่ย ผมบอกแล้วมีใครในโลกนี้ที่จะมันตาย3 ครั้งมันตายครั้งเดียวทั้งนั้น ทุกคนที่ตายครั้งเดียวทั้งนั้น ไม่ตายวันนี้ก็ตายวันนี้พรุ่งนี้3 วันนี้เป็นนั้นเราจะไปหวั่นไหวอะไรก็ ตายในสนามรบก็ถือว่าเป็นวีรบุรุษ เป็นผู้กล้าในความฝันอันสูงสุดของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ร้องโดยศิลปินแห่งชาติเรือตรีสันติรุ่นเพลง ความฝันอันสูงสุดนั่นคือความฝันของในหลวงรัชกาลที่ 9 นักศึกษาแพทย์ก็เข้าไปดูบทเพลงว่าความฝันอันสูงสุดพระองค์ทรงมีพระนิพนธ์ไว้อย่างไร นั่นแหละคือความฝันของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ 9 พระองค์มีความฝันเป็นอย่างไรจะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดเนี่ย จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผงจะยอมตายไหมให้เกียรติดำรงจะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ครับขออนุโมทนา วันนี้การสวดอภิธรรมนี้พระพุทธเจ้านี่ไปเทศ พระอภิธรรมนี้ไม่ใช่เทศในโลกมนุษย์พระองค์เสด็จไปโปรดสันตุสิทธิเทพบุตรพุทธมารดา เดิมนั้นจะเสด็จไปชั้นดุสิตแต่ดูแล้วชั้นดุสิตไม่มีนางฟ้า มีแต่เทพบุตร เทพบุตรจะติดกันเทศหรือก็ต้องอาศัยเทพธิดาอาศัยนางฟ้าที่เป็นโยมหญิง พระองค์เลยเปลี่ยนพระทัยพระพุทธเจ้าบอกฉันจะไปเทศที่ชั้นดาวดึงส์ ชั้นดาวดึงส์เป็นชั้นที่สองในสวรรค์6ชั้นเนี่ย สวรรค์ไม่เหมือนคอนโดนะที่จะมีคีย์การ์ดและจะขึ้นขึ้นลงลงตามบุญตามอัธยาศัยต้องมีบุญ อยู่ข้างล่างจะขึ้นข้างบนไม่ได้ เพราะบุญไม่ถึงแต่ข้างบนลงมาข้างล่างได้ สวรรค์ชั้นที่6ลงมาชั้นที่5ได้ แต่ชั้นที่5จะขึ้นไปชั้นที่6ไม่ได้ เพราะบุญที่เราทำมันไม่ถึง เหมือนเราที่ เรียนปริญญา เกรดมันไม่ถึงต้องซ่อม เหมือนบุญที่เราทำกุศลกรรมที่เราสร้าง นี้พุทธเจ้าเลยเทศเอาอภิธรรมที่พระจะสวดนี่ แล้วท่านสวดเป็นภาษาบาลีท่านก็ฟังไม่รู้ ฟังไม่รู้แต่ทำได้บุญไหม เราเมื่อใจเราเป็นสมาธิเหตุที่จะได้บุญมีอยู่ คือตั้งใจ เจตนาดีเจตนานั้นต้องบริสุทธิ์คือใจ ไทยธรรมที่คณะ ผู้บริหารคณะนักศึกษาได้เตรียมมาเนี่ยหลวงพ่อเราเป็นเจ้าภาพ หลวงพ่อนี่ท่านเตรียมมาด้วย ท่านอยากจะทำบุญนั่นแหละพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านดีใจมากเนี่ยท่านบอกอาจารย์ต้องมาช่วยนะ อันนี้ท่านบอกผมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เราก็ภาวนาว่าให้อยู่ถึงวันนี้ <laughs> โดยระลึกถึงความตาย <laughs> ระลึกถึงความตายสบายนักมันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ พระพุทธเจ้าถามพระอานนท์ว่าวันหนึ่งระลึกถึงความตายเมื่อวันที่สามผมก็ไปตรวจที่คุณหมอนะ มีหลวงพ่อหนึ่งเป็นหมอดูจับมือผมอาจารย์ระวังจะเป็นโรคหัวใจ ผมก็ตกใจ หมอดูมาขู่ให้ไปหาหมอยาให้ไปหานายแพทย์ เขาก็บอกนายแพทย์ที่เก่งมากเรื่องโรคหัวใจมีอยู่ท่านหนึ่ง แต่ผมไม่บอกว่าเป็นนายแพทย์อะไรนะ <laughs> เขาว่าเก่งเหลือเกินนะ แต่ท่านมีอายุแล้ว <laughs> โหนี่คนไปรอเลยรัฐมนตรีต่างประเทศอะไรทั้งหลายมารักษาท่านมารักษากับท่านทั้งนั้นนะ ไปโรงพยาบาลหนึ่งไม่บอก <laughs> อยู่ไม่ไกลจากรามาธิบดีนัก เป็นนั้นรามาธิบดีนี้ยังไม่ก็เคยเข้าไปเหมือนกันรู้จักคุณหมอตอนนั้นท่านไปบวชที่อินเดีย คุณหมอ นะท่านบอกอาจารย์ว่างๆก็ไปเยี่ยมได้รามาธิบดีนี่ ถือว่าสุดยอดผมเคยเป็นเจ้าหน้าที่อารักษ์ทำหน้าที่แต่งตั้งศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราช คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีหลายท่านนะ ศาสตราจารย์เนี่ย มีถ้าเป็นตำแหน่งโปรดเกล้าในศาสตราจารย์มีเงินประจำตำแหน่งเนี่ย เขาก็จะประเมินท่านนะ แล้วมีผลย้อนหลังด้วยนะ หลายท่านนี่รอบแรกไม่ผ่านแต่ก็นับย้อนหลังให้เป็นตำแหน่งที่มีพรหมราชโองการแต่งตั้ง รวมถึงอธิการบดีด้วยอธิการบดี มหาวิทยาลัยรามาธิบดี แล้วก็ ที่เป็นศาสตราจารย์พิเศษนี่ก็เป็นตำแหน่งศาสตราจารย์คลินิกนี้ไม่ต้องโปรดเกล้า เป็นเรื่องของสภามหาวิทยาลัยเป็นผู้กำหนดท่านเก่ง ศาสตราจารย์คลินิกเก่งในเรื่องนั้นๆแต่ท่านไม่ได้เข้าสู่การ ประเมินหรือเข้าสู่ความเป็นศาสตราจารย์ ก็ไม่ได้โปรดเกล้าแต่ก็ตั้งเป็นเหมือนศาสตราภิธานเป็นศาสตราภิธานก็มีความชำนาญมีความเก่ง เอาละครับก็ได้ปรารภเล็กน้อยเพื่อเข้าสู่บรรยากาศ ให้เรามารำลึกถึงพุทธเจ้าเป็นองค์แรกที่นำพระอภิธรรมไปเทศโปรดพุทธมารดา สมเด็จพระนางสิริมหามายาพุทธมารดาเนี่ยท่านมีหลังจากประสูติเจ้าชายสิทธัตถะแล้วท่านอยู่ได้7 วันแล้วก็สิ้นพระชนม์ ครับเดี๋ยวอีก5 นาทีจะเริ่มแล้วผมจะมอบหน้าที่ให้บรรดานักศึกษา แพทย์นะส่วนของผมนี่เป็นการเสริมเป็นการเพิ่มนะไม่อยู่ใน ออแกไนนะเพราะนั้นก็เป็นอาหารเสริม <laughs> เป็นวิตามินพิเศษที่จะต้อนรับบรรดาผู้เป็นญาติของท่านผู้วายชนท่านได้โปรดภูมิใจท่านได้ทำบุญที่ยิ่งใหญ่ การเสียสละชีวิตเป็นปรมัตถธรรมขั้นสูงสุดที่จะเป็นวิชาการให้กับนักศึกษาแพทย์ที่จะมีคุณูปการในอนาคตบัดนี้มอบหน้าที่ ให้สองพิธีกรนะครับนักศึกษาแพทย์ทั้งสอง ได้ทำหน้าที่ในลำดับต่อไปด้วยความเคารพก็คือนักศึกษาแพทย์ ธันวาหอมจันทร์และนักศึกษาแพทย์ชนิดาภา เหลืองเลิศไพบูลย์ครับก็เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ